รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Merit Publicity ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สำนักงานกสทช และบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน เสนอ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ เรื่องของสงครามสามเศร้า หรือรักสามเศร้าระหว่างจีนอเมริการัสเซียนั้น ต้องมาดูครับว่า EU นั้นควรจะวางตัวไงและปรับตัวไง ให้ทุกอย่างนั้นไปด้วยดีครับ สักครู่กลับไปติดตามบทวิเคราะห์กับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์กันครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับเอาละครับวันนี้ผมบอกว่าเราเคยพูดถึงอาเซียนภายใต้สงครามเย็นระหว่างอเมริกาจีน แต่วันนี้เรากำลังบอกว่าท่านท่านอาจารย์กำลังจะวิเคราะห์ว่ารักสามเศร้า ระหว่างจีนรัสเซียและอเมริกาเนี่ย EU เนี่ย จะอยู่ยังไงจะวางตัวยังไง เพื่อให้ทุกอย่างนั้น เป็นไปด้วยดีนะครับแต่มีประเด็นในที่ผมถามอาจารย์ที่หนึ่งอาจารย์บอกรักสามเศร้านี่แสดงว่าจีนรัสเซียจริงๆไม่ได้ปึกกันอย่างที่ทุกคนเข้าใจหรอครับ
ปึ๊กกันในบางเรื่อง ในบางเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน
ที่ผลประโยชน์ลงตัว
เช่นบางเรื่องมันดันต่อต้านอเมริกาในบางเรื่อง แต่ว่าคุณดูในประวัติศาสตร์กับดูในแง่
อ่า อืม
ผลประโยชน์แห่งชาตินะฮะของสองประเทศนี้นะครับ
อืม
ลึกๆแล้วนะฮะมันยังมีความแตกต่างกันไปครับเพียงแต่ว่าในบางเรื่องเท่านั้นเอง
ในมิติไหนฮะอาจารย์ที่ทำให้แตกต่าง
อะไรครับ คุณลองสังเกตดูจีนกับรัสเซียในสมัยเหมาเจ๋อตุง
เออ เออ
ใครจะเชื่อนะฮะไทยสมัยเหมาเจ๋อตุงนะฮะไม่ไว้ใจรัสเซียสมัยสตาลิน
อืม
สงครามเกาหลีนะฮะก็ทำให้จีนเนี่ยต้องเข้าไปโดยหวังว่ารัสเซียจะช่วย
เออ อืม
หลังจากนั้นสังเกตดูทางด้านของอะไรครับภายใต้เหมาเจ๋อตุงเกิดการเปลี่ยนแปลงเดตองสมัยของอ่านะครับสมัยของนิกสันทำไมถึงต้องการมีเดตองก็เพราะการถ่วงดุลรัสเซียนึกภาพออกไหมครับเพราะในกรณีเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าในแง่นี้จีนเองนะครับในแง่ประวัติศาสตร์ในแง่ต่างๆเหล่านี้
อืม อืม
กับเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้
อืม
ก็ไม่ได้ปึกและอย่างหนึ่ง ยกเว้นเรื่องของอาวุธที่ทางด้านรัสเซียนะฮะในเรื่องการค้าการต่างๆการพึ่งพาจีนต่อรัสเซียมันยังน้อยมาก
อืม
เพราะมิติบางมิติเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นในกรณีก็จะอาจจะเรียกว่าร่วมมือกับรัสเซียในบางเรื่องเท่านั้นเอง EU นะฮะภายใต้สงครามเย็น
ครับ
หนึ่งเก้าสี่ห้า
อืม
จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กันแล้วกันเพราะว่า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นตัวที่สหภาพโซเวียตล่มสลาย
อ่า
เพราะฉะนั้น EU นั้น พอเริ่มสงครามเย็นเนี่ย EU อ่อนแอมาก
อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เกิดนะฮะภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์ละ
อืม
เดี๋ยวนะครับคอมมิวนิสต์เนี่ยทางด้านยุโรปตะวันออก
ครับ
เพราะฉะนั้นอเมริกาก็ให้ความช่วยเหลือ
อืม
ที่เราเรียก Pax Americana
อืม
ให้ความช่วยเหลือในด้านของด้านหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินภายใต้แผนมาเชล
ครับ อ่า
นะครับจนกระทั่งจัดตั้งองค์กรที่เรียกว่า โอ อี ซี โอ อี อี ซี
อืม
นะครับบริหารแผนมาเชลและกลายเป็น โอ อี ซี ดี ในปัจจุบันแต่ว่ายุโรปก็ต้องนะครับปรับตัวรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเรียกว่าถ่วงดุล
ครับ
จัดตั้งองค์กรตั้งแต่องค์กรเขาเรียกว่าอะไรฮะองค์กรเขาเรียกว่า Brussels Treaty Organization หนึ่งเก้าสี่แปด
ครับ ครับ
แล้วก็มันไม่พอต้องอเมริกาอเมริกาเองก็จำเป็นต้องรักษาตัวเองเปลี่ยนจากนโยบายมอนโรมาเป็นนโยบายใหม่เป็นอะไรครับตำรวจโลก
อืม
เข้ามาถ่วงดุลจัดตั้งนาโต้หนึ่งเก้าสี่เก้าจัดตั้งเซียโต้ต่างๆเหล่านี้เพื่อถ่วงดุล
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอเมริกายุโรปก็ต้องมารวมกลุ่มอยู่ในนาโต้
ครับ
และเพื่อที่จะให้เยอรมันตะวันตกอยู่ในนาโต้ก็มีการปรับปรุงนะฮะไอ้เขาเรียกว่า Brussels Treaty Organization ซึ่งตอนนั้นไม่มีเยอรมันอยู่ เพิ่มมาเป็นเยอรมันกับทางด้านอิตาลีกลายมาเป็นแค่ European Western European Union หนึ่งเก้าห้าสี่ เพื่อเปิดโอกาสให้เยอรมันเนี่ยเข้าสู่นาโต้ในปี
อ่าอ่า
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นภายใต้ สงครามเย็น ยุโรปต้องพึ่งพาอเมริกา เพื่อปกป้องแต่อเมริกาไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยช่วยเหลืออะไรอเมริกาปกป้องตัวเองเพราะถ้ายุโรปตะวันตกพังนะภัยคุกคามจะมาจากสหภาพโซเวียตเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นความจำเป็นเนี่ยก็คือนะทีนี้ในยุโรปนะฮะมันก็จะมีมาตรการอันหนึ่งในนาโตมาตรการที่ห้า ในมาตรการห้านั้นเขาบอกเลยว่าถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งของนาโต
ครับ
นะครับถูก
ลูกหลาน
คุกคามประเทศอื่นต้องช่วยเหลือ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องช่วยเพราะภัยคุกคามอันนี้เป็นตัวปกป้องทำให้ทางด้านของอะไรครับ ทางด้านยุโรปตะวันออก
ตอนออกอืม
ไม่กล้าที่จะทำเพราะว่าถ้าเล่นเมื่อไหร่จะเกิดสงคราม สงครามนิวเคลียร์เลยเพราะฉะนั้นความปลอดภัยของยุโรปตะวันตกจึงเกิดขึ้นมาภายใต้สงครามเย็นจากการปกป้องของอเมริกาภายใต้
นาโต้เนี่ย
Pax Americana
อืม
โอเคนะครับ ทีนี้ พอสงครามเย็นสิ้นสุดสหภาพโซเวียต พัง
อืม
รัสเซียเป็นหนึ่งในสิบห้าประเทศ
อืม
เล็กลง
ครับ
ยุโรปกับอเมริกาก็คิดว่าภัยคุกคามไม่มีแล้ว
อืม
ดีใจใหญ่เลยที่ไหนได้รัสเซียเล็กๆแต่ภายใต้ปูตินยิ่งใหญ่
อืม
พอยิ่งใหญ่ปั๊บกลายเป็นอะไรครับภัยคุกคามและภัยคุกคามนี้เห็นได้ชัดก็คือสองพันสิบสี่อเมริกาก็คิดว่ากำลังดำเนินมาตรการค่อยๆถอนตัวออกละ
อืม
สองพันสิบสี่บุกไครเมียเลย
อืม
นะครับพอบุกไครเมียนาโต้กระทบเพราะฉะนั้นเริ่มเห็นชัดเลยว่าเฮ้ย
ยิกทำมีเลย ไม่ใช่
ภัยคุกคามนี้
ประมาทไม่ได้
กลับมาใหม่แล้วไม่ใช่กลับมาในลักษณะคอมมิวนิสต์เพราะว่าภายใต้รัสเซียขณะนี้ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยแต่รัสเซียเพราะฉะนั้นเป็นภัยคุกคามนะฮะ
ครับ
อันที่สอง พวกภัยคุกคามที่สองคืออะไรครับ จีน คุณครับยิ่งใหญ่จีนจากประเทศเล็กๆต้องพึ่งพาเทคโนโลยีตอนนี้จีนยิ่งใหญ่
ผมผมจำได้ที่อาจารย์พูดเนี่ยจีนสมัยเราไปเรียนหนังสือเนี่ยสามสิบสิบปีมัน
ครับ
โอ้โหคนอเมริกันได้ดูถูกจีน nothing จริงๆ
ใช่
เออ แล้วคงคิดไม่คิดไม่ถึงว่าคนอเมริกันคิดไม่ถึงว่าจีนจะประกาศขึ้นเป็นเบอร์สองของโลก
ใช่ ใช่ครับ
และก้าวหน้าทั้งทางเทคโนโลยีแล้วก็
ใช่
มาตรการการเงินการคลังอะไรของเขาแม่นหมดครับ
ใช่ และพอยุคโควิดยิ่งเห็นชัดเลย
อืม
โอ้โหแผ่ไปสู่หลายๆประเทศ
ครับ
นะครับและที่สำคัญแผ่ปั๊บแบ่งแยกและปกครอง EU
อืม
แบ่งแยกและปกครอง EU ฮะไปบอกใครต่อใครเห็นว่า EU พวกคุณเองยังไม่ได้ช่วยเลย
อืม
คุณเห็นไหมครับเปิดธงเลยผมช่วยเหลือคุณเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เห็นไหม
โดยเฉพาะเรื่องโควิดเห็นชัดเลยอืม
ครับครับ แล้วพอพอออกมาเป็นแบบนี้จีนภายใต้คอมมิวนิสต์
อืม อืม
ทางด้านอเมริกาก็ตกใจเพราะฉะนั้นไม่เชื่อเลยครับว่าหัวเว่ยของคุณน่ะ
อืม เออ
จะเป็นเหมือนกับทุนนิยมเพราะในกรณีมันต้องอยู่ภายใต้เพราะฉะนั้นก็มีสร้างแรงกดดันนะครับให้กับประเทศต่างๆในการร่วมมือกับหัวเว่ยเรื่อง
เออ
ห้าจี เรื่องอะไรต่างๆ
เออ
เพราะยุโรปก็เกิดอะไรครับเกิดภัยคุกคามแล้ว
เออ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ รายการ คาถาวันนี้ผมนำเรื่องของ คาถาวิกรมนะครับ คาถาแรกนั้นผมอยากจะขึ้นด้วยว่า แนะนำ บอกกล่าวดีกว่าต่อว่า เป็นเพราะว่าการที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนั้น การมีน้ำใจในการบอกกล่าว อย่างสร้างสรรค์ ย่อมดีกว่าการติเตียน ถากถางหรือบ่นกล่าวต่อว่า เพราะว่าผู้ฟังนั้นย่อมพอใจและเต็มใจนะครับที่จะตอบรับให้ความร่วมมือพร้อมทำงานตอบสนองให้ดีกว่าอย่างอย่างแน่นอน การที่เรา ต้องการที่จะสื่ออะไรก็แล้วแต่ให้กับคน ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเราเป็นลูกหลานเรานั้นการแนะนำครับ การบอกกล่าวอย่างสร้างสรรค์อย่างมีน้ำใจนั้นย่อมทำให้เรานั้นยินดีที่จะทำตามทุกครั้งที่เราจะพูดคุยต่อเขาเรามีเป้าหมายแล้วเราก็แนะนำบอกกล่าวเขาจนกระทั่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีหลังจากที่เขาทำตามเรา สำหรับผู้ชมนะครับที่สนใจหนังสือเล่มนี้ ผมจะแจก ยี่สิบ เล่มสำหรับท่านแรกที่ส่งรายชื่อและที่อยู่มาที่ Facebook วิกรม วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการของเราสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง นาโต้กับ EU เนี่ยมัน overlapping แต่ว่าไม่ได้ทีเดียวนะเพราะฉะนั้น ยี่สิบ กว่าประเทศภายใน สามสิบ ประเทศ EU เพราะพอออกมาเป็นแบบนี้อเมริกาก็เล่นงานทั้ง EU และเล่นงานทั้ง นาโต้นะครับ นาโต้รวมเล่น นาโต้ยังไงครับในปี สองพันสิบห้า หลังจากที่รัสเซียกลายเป็นภัยคุกคามแล้วก็มีการประชุม นาโต้ นาโต้ตื่นจากความฝันเฮ้ยต้องกลับมาเผชิญหน้าใหม่แล้วมีการให้แต่ละประเทศเนี่ยเพิ่มงบประมาณ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดีพีสอง
เรื่องการลงขันเนี่ย
พันยี่สิบห้า ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงๆจนถึงขนาดนี้ประเทศที่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีไม่จำนวนไม่มากหลายประเทศใน EU เช่นเยอรมันยังไปไม่ถึงทรัมป์โมโหก็บอกว่านี่ถ้าคุณนะครับไม่จ่ายเงินอย่างนี้ผมจะอะไรครับ พูดง่ายอาจจะไม่ช่วยเหลือพูดง่ายละเมิดไอ้มาตราห้า
เออ เออ
ถ้าเกิดปัญหาเพราะฉะนั้น EU หรือนาโต้ตกใจไม่เคยคิดว่าประธานาธิบดีจะมาขู่ในลักษณะนี้จริงๆเขาก็รู้ว่าไม่กล้าเล่นจริงแต่การพูดแบบนี้ทำให้ยุโรปตื่นมาจากความฝันแล้ว
เออ เออ เออ
เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่พันธมิตรแล้ว
เออ
ข้อสองตอนนี้เล่น EU อันนี้นาโต้
เออ
พอเล่น EU ขึ้นมาตูมปั๊บทำยังไงครับ ก็ออกมานะครับ เล่นงานเรื่องของการกีดกันทางการค้าเล่นงานทางด้านรถยนต์ด้านต่างเริ่มจะมีประเด็นปัญหาพันธมิตรกำลังเล่นงาน
อืม
เล่นงานทั้งพันธมิตรและล่าสุดเขาไม่พอใจเอ่อเรื่องของอะไรครับแมคเกล
อืม
พอแมคเกลชักไม่ไว้ใจแล้ว
เยอรมันอืมอืม
เยอรมัน อีทางด้านทรัมป์เฮ้ยจะประชุม จี เจ็ด
อืม
เอาเยอรเอาเอารัสเซียมาด้วยคุณครับรัสเซียเดิมมาอยู่ใน จี แปด พอยึดไครเมียก็เลยไล่ออกไม่มี จี แปด หรือ จี เจ็ด ไอ้นี่ยัง sanction อยู่นำรัสเซียเข้ามาแมคเกิลเขามีความรู้สึกอะไรวะนี่นี่คือภยันตรายนะยัง sanction ยังไม่จบ ไม่ไปพอไม่ไปทรัมป์ก็เลยงานถอนทหารประกาศถอนทหารออกจากเยอรมัน เก้าพันห้าร้อย จริงๆเยอรมันฮะเป็นเป็นประเทศหน้าด่านในการเผชิญหน้ากับทางด้านของยุโรปตะวันออกมีกองทหาร สองหมื่นกว่า นี่เขาประกาศถอนนะครับเอาเรื่องของความส่วนตัวเข้ามาจริงๆเขาก็คิดว่าจะมีการอ่อน และยังบอกต่อถอนกลับอาจจะถอนเพิ่ม และยังไงครับไปถอนแล้วอาจจะไปที่ทางด้านของโปแลนด์คุณครับโปแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้และอยู่ในนี้ปรากฏว่าเชิญรัฐบาลฝ่ายฝ่ายขวาของโปแลนด์เข้าไปพบซึ่งรัฐบาลในนี้ก็กำลังละเมิดเรื่องสิทธิมนุษยชนกำลังมีปัญหากับ EU เพราะเขาเป็นสมาชิก EU แต่ EU ต้องเคารพสิทธิมนุษยชนคุณครับกำลังแบ่งแยกและปกครองเพราะฉะนั้น EU ก็ตื่นมาจากความฝัน พันธมิตรเราเนี่ยกลายมาเป็นอะไรครับภยันตรายแล้วเพราะฉะนั้น EU ขนาดนี้นะฮะกำลังเผชิญกับสามเศร้า นะครับไม่เหมือนเดิมแล้ว เศร้าที่หนึ่งก็คือรัสเซียกลับมาใหม่แล้วเศร้าที่สองก็คืออะไรครับจีนเศร้าที่สามเพื่อนเราหนีเองครับก็คืออเมริกาและสามเศร้านี้เผชิญหน้า
ทะเลาะกันหมด
อะไรครับ
ทะเลาะหมด
มันทั้งทะเลาะทั้งอะไรต่างสามเศร้านี้ก็คือจีนทางรัสเซียก็พยายามส่งอะไรครับให้เกิดภยันตรายเพื่อแบ่งแยกเรื่องของนาโต้ตอนนี้ก็ได้ผลตุรกีซึ่งเป็น Southern เริ่มมีการทะเลาะกับทางด้านของนาโต้ขึ้นมาแล้วซื้ออาวุธจากรัสเซีย
เออ
นะครับแล้วก็มีนโยบายที่กำลังมีปัญหาเรื่องขัดแย้งเรื่องของการลี้ภัย
นี่เพราะเกิดขึ้นเพราะทำไปทะเลาะทั้ง EU ทั้งนาโต้ด้วยนะ
ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ผมคิดว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงมากแล้ว นี่คือภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยน EU วันนี้ตอบโต้ด้วยวิธีนี้ครับ ข้อแรกเลย EU ไม่เหมือนตอนหลังสงครามโลกนะอ่อนแอ EU วันนี้มันเข้มแข็งอ่ะ เป็นประเทศมหาอำนาจอ่ะเทคโนโลยีเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องของโคโรนายิ่งเห็นได้ชัด จีนกำลังเล่นงานแบ่งแยกและปกครองให้ความช่วยเหลือหน้ากากนิดเดียวไปประชาสัมพันธ์เยอะจนทั้งทำให้คนอิตาลีเกลียด EU เพราะมีความรู้สึก EU
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยเพราะฉะนั้น EU ขณะนี้กำลังวางยุทธศาสตร์ ตอนนี้ที่เราคุยอยู่เนี่ยแมคเกลกลายเป็นประธานทุกหกเดือนจะมีการเปลี่ยนประธานทีตอนนี้เยอรมันเป็นประธานแมคเกลกำลังสร้างประวัติศาสตร์ หนึ่งครับเขาบอกกับมาครองร่วมกับมาครอง EU ต้องปรับใจเลย หนึ่งในปรับใหญ่อันแรกก็คือจะต้องเป็นอิสระ คำว่าอิสระมีสองความหมายครับ อิสระในเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นในกรณี อี ยู จะไม่ต้องไปพึ่งพาเรื่องหน้ากากเรื่องอะไรต่างนี้นะครับไม่ต้องทะเลาะ อี ยู จะต้องพร้อมในการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าความเป็นไทย ซึ่งภาษาฝรั่งเศสของเขาเรียก souveraineté
เอา sovereignty อ่า
แปลเป็นไทย ก็ souveraineté ภาษาฝรั่งเศส sovereignty ภาษาอังกฤษ อธิปไตยคำว่าอธิปไตยคือความเพียงพอนี่คืออันแรก สองความเพียงพอในด้านของอะไรครับเทคโนโลยีเพราะเขาตอนนี้เพราะเทคโนโลยีเนี่ยเขา
ครับ
เน้นแต่สิ่งที่เขากลัวคือต้องระวังจีนนะพี่แกมาล้วงลูกมาละเมิดสิทธิทางปัญญาเราจะต้องมีออกกฎหมายจะเหมือนอเมริกาแล้วไม่อะไรครับพยายามป้องกันไม่ให้จีนมาล้วงลูกอันนี้ก็มีการวางแผนอันที่สามอีกอันนึงก็คือสร้างความยิ่งใหญ่ในแง่ทหารเพื่อถ่วงดุลอเมริกาแล้วอเมริกายังต้องพึ่งพานาโต้อยู่คุณไม่ต้องกลัวนาโต้ยังอยู่เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนะยังไงก็ต้องเอ่อต้องอะไรครับมีภัยคุกคามจากรัสเซียเพียงแต่ว่าภายใต้นาโต้
ครับ
อี ยู มียี่สิบสองประเทศเพราะ อี ยู ภาพอะไรฮะพัฒนา อี ยู ทางด้านทหารเพื่อมาถ่วงดุลกับอเมริกาภายใต้นาโต้
อืม
นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นหมากที่ถูกอเมริกาเล่นงานและขณะเดียวกัน อี ยู ก็จะขยายบทบาทไปสู่เวทีโลก
อืม
เพราะฉะนั้นไปเรื่องนั้นนี้และยิ่งตอนนี้นะครับ อี ยู ต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนอังกฤษออกมา Brexit
อิตาลีก็ยังต้องขอบคุณอยู่ถ้าถ้าจีนไม่ทำอย่างนี้เมเกลก็อาจจะไม่คิดเรื่องพวกนี้ก็ได้
อ๋อไม่ถ้าไม่มีจีนเขาก็ต้องต้องทำแน่และเพียงแต่จีนเป็นส่วนหนึ่งย่อยๆเท่านั้นเอง
ต้องบอกเป็น catalyst ก็ได้กระตุ้น
ไม่ไม่เชิงนะแต่ก็โอเคพูดในลักษณะหนึ่งก็ยังใช้ได้อย่างหนึ่งเพราะว่าจีนเป็นเครื่องเตือนเรื่องของอะไรฮะเรื่องที่ทำให้อิตาลีมีความรู้สึกและอันนี้ก็สำคัญเนี่ยจะต้องช่วยเหลืออิตาลีถ้าพูดในลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับเอาละครับแหมเวลาหมดที่อาจารย์ต้องขอบคุณมากได้ความรู้พับเพียบเลยครับอาจารย์นะขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์คุณผู้ชมครับแน่นอนครับนั่นคือบทวิเคราะห์ที่ ดูจากฐานความเป็นจริงและเรื่องราวย้อนประวัติศาสตร์และมาจนถึงปัจจุบันนั้น มีมุมมองอะไรเยอะๆมีเกร็ดความรู้เยอะๆที่ให้คุณผู้ชมสอดแทรกเข้าไปกับรายการหมุนตามโลกนะครับอย่าลืมครับ ดูเราได้ทุกครั้งติดตามดูย้อนหลังได้ผ่าน Merit TV ทั้งทาง Facebook และ YouTube นะครับ ช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรทีรอท่านอยู่ในช่วงของบุญธรรมวันนี้ผมก็ยัดลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับสวัสดีครับ
วัยรุ่นกับความรักถือเป็นเรื่องใหญ่ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว เราก็จะมองหาใครสักคนหนึ่งมาตอบสนองต่อความพลุ่งพล่านทางฮอร์โมนของเราหรือมาตอบสนองต่อความต้องการทางกายภาพของเราเราเรียกว่าตอบสนองสัญชาตญาณการดำรงเผ่าพันธุ์ ทีนี้ความรัก เป็นเหมือนดาบสองคม คือมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษ ถ้ารักเป็นก็เป็นสุขแต่ถ้ารักไม่เป็นก็เป็นทุกข์ วัยรุ่นจะมีความรักอย่างไรจึงจะมีความสุข พระอาจารย์ก็ขอแนะนำว่า เวลาที่มีความรัก ก็จงรักอย่างมีเหตุผล จงรักด้วยสมองอย่าให้ความรักนั้นขึ้นสมอง ขณะเดียวกันถ้าผิดหวังจากความรักก็ให้เตือนตัวเองว่า ชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องของความรักหรือการแสวงหาคนรักเท่านั้น ความรักคนรักเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นถ้าอกหักถ้าผิดหวังจากความรักและคนรักก็ไม่จำเป็นจะต้องทำร้ายตัวเองแต่ให้มองว่ามันเป็นบทเรียนที่สำคัญของชีวิต ทุกๆครั้งที่อกหักทุกๆครั้งที่ผิดหวังก็ให้เตือนตัวเองว่านั่นอาจเป็นเพราะว่าเรายังไม่เจอคนที่ใช่ที่สุดก็เป็นได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ต่อไปอย่าปิดประตูแห่งโอกาสใส่หน้าตัวเองทันทีที่ผิดหวังแต่ควรจะบอกตัวเองว่าคนนี้ยังไม่ใช่เราจะก้าวต่อไปจนเจอคนที่ใช่ที่สุดถ้าคิดได้อย่างนี้แม้จะไม่สมหวังในความรักแต่ชีวิตก็จะดังแต่ชีวิตก็จะยังคงดำเนินต่อไปอย่างมีความสุข